และต่อไปนะคะเราก็จะมาสร้างรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ ขั้นตอนที่1นะคะ เราก็จะกำหนดส่วนของเส้นตรง L1 และ L2 และสร้างเส้นตรง XY นะคะ ค่ะ เมื่อสร้างเส้นตรง XY นะเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมากำหนดจุด A บนเส้นตรง XY ค่ะ ค่ะ และขั้นตอนที่ 3 นะคะ เราก็จะสร้างรังสี AR ให้ตั้งฉากกับเส้นตรง XY ที่จุด A ตามบทสร้างที่ 5 นะคะ ค่ะและขั้นตอนที่ 4 นะคะ เราก็จะใช้จุด A เป็นจุดศูนย์กลางนะคะ เขียนรัศมียาวเท่ากับส่วนของเส้นตรง L1 นะคะ ตัดกันที่จุด B ค่ะ ค่ะในขั้นตอนที่ 5 นะคะ เราก็จะใช้จุด A เป็นจุดศูนย์กลาง เขียนรัศมียาวเท่ากับส่วนของเส้นตรง L2 นะคะ เขียนส่วนโค้งตัดกันที่รังสี AY ที่จุด C ค่ะ จากนั้นนะคะ ขั้นตอนที่ 6 เราก็จะใช้จุด B เป็นจุดศูนย์กลางนะคะ เขียนรัศมียาวเท่ากับ L2 ค่ะ และใช้จุด C เป็นจุดศูนย์กลางรัศมียาวเท่ากับ L1 ค่ะ เขียนส่วนโค้งนะคะให้ตัดกันที่จุด D ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะสร้างส่วนของเส้นตรง BD และส่วนของเส้นตรง DC ค่ะ ค่ะและเราก็จะได้รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ABDC ตามต้องการค่ะ ขอบคุณค่ะ